คราวนี้ไปที่สมุทรสงครามนะฮะคุณผู้ชมฮะจากกรณีที่มีชาวบ้านเนี่ยเขาพบเห็นอ้างว่ามีกระสือ
เป็นแสงสีเขียวใช่ไหม
เป็นแสงสีเขียวๆมีหัวมีไส้แบบนี้นะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเรื่องนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยทางหมอปลาเอาหัววัวเนี่ยไปติดตั้งไว้ไปแขวนไว้อะนะฮะแล้วก็ติดกล้อง
ค่ะ อ่า
Action Cam ขอเรียกง่ายๆว่า GoPro แล้วกันนะฮะ
นี่ใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าอ้างว่าน่าจะเป็นกระสือเอ๊ะแต่ในบ้านก็เปิดไฟสว่างนะ
นั่นน่ะเขียวๆนู่นน่ะ ใช่ คือไม่ได้มีแค่ภาพนี้ภาพเดียวนะฮะแต่ว่ามีอีกคนนึงเนี่ยที่เขาอ้างว่าเห็นลักษณะแบบนี้นะฮะคือตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด เมษายนก็ครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มาวันที่ สาม พฤษภาคมล่าสุดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะก็เลยมีคนถ่ายภาพแบบนี้เอาไว้ล่าสุดนะครับทางคุณจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของหมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ยลงพื้นที่ไปเลยฮะไปพิสูจน์หาความจริงกันหน่อยนะฮะว่าตกลงแล้วเป็นกระสือหรือเปล่าก็เลยนำหัววัวสดๆนะคุณผู้ชมฮะไปแขวนเอาไว้อยู่บริเวณเห็นไหมฮะมันจะเป็นร่องสวนมะพร้าวอยู่ใกล้เคียงกับที่คุณอรไทยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นกระสือแล้วก็เอากล้อง Action Cam เนี่ยติดเอาไว้ใกล้ๆกับหัววัวสดๆเลือดอาบๆแบบนี้เนี่ยนะฮะชาวบ้านตอนที่หมอปลาลงไป ไปพิสูจน์เนี่ยโอ้โหไปปักหลักรอพิสูจน์กันเหมือนกันนะฮะหมอปลาบอกว่าใช้หัววัวสดๆเลือดแดงๆเอาไปแขวนไว้เพื่อจะล่อให้กระสือมากินตามความเชื่อและความเข้าใจของคนไทยเราก็คือมักจะมากินอาหารสดๆถูกไหมฮะในกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เนี่ยนะฮะบริเวณนี้เนี่ยมีข้อมูลบอกว่าเป็นบ้านคนแล้วก็จะมีคนถูกไฟช็อตมีคนจมน้ำตายเนี่ยมาสองคนแล้วนะฮะแล้วบอกว่าวันนี้ก็คือเมื่อคืนนี้เป็นวันโกนนะฮะพอหลังเที่ยงคืนก็จะเป็นวันพระแล้วก็ติดตั้งกล้องตัวเล็กๆเมื่อกี้เขาเรียกว่ากล้อง Action Cam คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้ามากินเนี่ยจะเป็นกระสือที่ชาวบ้านเห็นหรือว่าจะเป็นพวก สัมภเวสีผีตายโหงต่างๆมากินหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าก็อาจจะมีเกี่ยวกับวิญญงวิญญาณอะไรตามความเชื่อบริเวณแถวๆนี้เนี่ยนะฮะแต่เขาบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ต้องติดตั้งกล้องแบบนี้ตั้งแต่ตอนห้าทุ่มข้ามไปอีกวันหนึ่งก็คือจะไปจบประมาณสักตีหนึ่งได้อ่ะเดี๋ยวลองฟังหมอปลาเขาเล่าวิธีการของเขาหน่อยนะฮะ
ใช่เราก็อยากพิสูจน์แต่ถ้าถามว่าส่วนตัวผมอะผมเชื่อไหมเรื่องแสงหากินเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยผมเชื่อ และพอกลางคืนเรามาดูบรรยากาศเนี่ยเราจะเห็นช่องที่เขาสามารถ ลอยมาหากินได้ตามสบายเลย นะเพราะว่าประสบการณ์ผมเคยเจอและคนใกล้ตัวที่เรารู้ว่าเขาไม่พูดโกหกเนี่ยเขาก็เจอกันมาหลายคน ผมก็ไม่รู้ว่าติดกล้องโกโปรเนี่ย กระสือหรือผีแต่โหงจะมากินแทนแต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องได้ยินอะไรสักอย่าง
อ่าเชื่อว่าจะต้องได้ยินอะไรสักอย่าง ทีนี้ตอนห้าทุ่มที่ไปติดกล้อง พอข้ามมาเมื่อคืนนี้นะฮะตอนหนึ่งนาฬิกา ก็ไปเก็บกล้อง action cam บริเวณที่ล่อกระสือไว้ หมอปลาเนี่ยเข้าไปใกล้ๆหัววัว
อืม
ปรากฏว่าณจังหวะนั้น
นี่
บอกว่ามีอาการหาวจนน้ำตาไหล
นี่ไงตะกี้หาว
แล้วจะอาเจียนด้วยนะฮะจนประมาณ
ค่ะ
ห้า นาทีไม่ไหวแล้วรีบออกมาจากบริเวณนั้นทันทีเลยนะครับ เอากล้องมาตรวจสอบคลิปที่บันทึกเอาไว้ก็คือปรากฏว่าภาพมันก็มืดเลยอะมองไม่เห็นอะไร แต่ได้ยินเสียงแปลกๆก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
อา ค่ะ
เหมือนมีอะไรเดินผ่านไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะมันมืดมาก แล้วก็มีเสียงลมพัดผ่านไปเท่านั้นนะฮะซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแล้วหัววัวหลังจากนั้นเนี่ย
ยังไงต่อ
มันมันเป็นยังไงสภาพหลังจากนั้นมันเป็นยังไงตกลงแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอืม
อา อืม อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ